สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับไจ๋ธอร์ออโต้นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นรถตู้ไซส์ใหญ่นะครับ ของค่ายโตโยต้านะครับ ตัวนี้จะเป็นโตโยต้านะครับ Majesty นะครับ นี่ครับ เครื่อง สองจุดแปด Standard ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ รถบ้านมือเดียวไมล์น้อยมากนะครับ ใครกำลังมองหารถตู้นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะในครอบครัวนะครับ ในการงานนะครับ เอาไปทำงาน เอาไปใช้งานนะครับ ส่งคนนะครับ ส่ง วี พี นะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เบอร์โทรนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นี่ครับ คันนี้ไมล์สามหมื่นหกพันนะครับ เราขายอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านแปดแสนนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ รถตัวจริงอยู่ทออโต้นะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับ ด้านหน้าสวยมากนะครับ นี่ครับ มาแนวเดียวคล้ายๆกับเวลไฟนะครับ แต่ราคาจะจับต้องง่ายกว่านะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าตัดด้วยโครเมียมนะครับ ตกแต่งมาด้วยโครเมียม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหลอดแก้วคู่เลยนะครับ ไฟ daytime light นะครับ ไฟ daytime นะครับ มีแค่ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อย่างเดียวนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าคู่ได้มาเรียบร้อยนะครับ ตัดด้วยกรอบโครเมียมนะครับ นี่ครับ วิ่งเส้นโครเมียมทั้งเส้นนะครับ ด้านหน้าตัดด้วยสีดำเงานะครับ เซ็นเซอร์หน้ามาให้สองจุดนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ มาดูล้อนะครับ ล้อ two-tone นะครับ ดำปัดเงานะครับ นี่ครับ ยางนะครับ สวยๆเลยนะครับ สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางปี สิบเก้า นะครับ ดูช่วงล่างนะครับ ดูรอยโค้งรอยเว้านะครับ สันเหลี่ยมของตัวรถนะครับ นี่ครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ ด้านข้างสวยๆเลยใหญ่ๆเลย กระจกเป็นแผ่นบานเดียวนะครับ เป็นแผ่นบานเดียวเลยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ บวกไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ กรอบครอบด้วยโครเมียมด้านนอกนะครับ นะครับจากเป็นโครเมียมนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน รับประกันนะครับ เปิดเข้ามาด้านในเป็นสีดำนะครับ โทนดำเลยนะครับ คอนโซลหน้าสีดำ เบาะสีเบจนะครับ มีเบาะเสริมให้ด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับ ด้านหลังคาสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะครับ แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอล เกียร์ออโต้นะครับ มีปุ่ม push start นะครับ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control นะครับ จอเป็นทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับ มีกล้องมองหน้ามาให้นะครับ กล้องมองด้านหน้ามาให้ นี่ครับ ใครที่สนใจนะครับ ถือว่า น่าจับต้องอยู่นะครับ ถึงราคาจะไม่โดดเท่ากับพวกเวลไฟนะครับ ก็พอ เนี่ยไม่เป็นสองรองแน่นอนครับ ก็ระดับ ประดับหน้าตาประดับบารมีได้อยู่นะครับ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ สวยๆเลยปูพรมมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นสีเบจนะครับเบาะนะครับ นี่ครับเบาะคู่ วี พี นะครับ สวยๆเลยครับ แอร์จะวิ่งออกด้านข้างนะครับ ตัวนี้แอร์จะวิ่งออกด้านข้างนะครับ แอร์นะครับ ชนเป็น แต่ละแต่ละคนเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับ ชี้เข้าตรงนี้เลย ลงนี่ลงลงลงซ้ายขวาหมดเลยนะครับ มีไฟซ้ายขวาหมดเลยนะครับ มีสายชาร์จที่เสียบให้ตรงนี้นะครับ เนี่ยเสียบ ยู เอส บี นะครับ ที่วางแก้ว ด้านหน้านะครับ มีที่เก็บของให้นะครับ เนี่ยสายชาร์จนะครับ ที่วางแก้วด้านข้างนะครับ แอร์ปรับออโต้นะครับ สวยเลยนะครับ เบาะสามแถวสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ ด้านหลังพับเก็บได้เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์โตโยต้านะครับ เนี่ยพับเก็บแขวนได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไปกันสักห้าคนหกคนนี่นั่งสบายเลยนะครับ ด้านหลังพับเก็บยกเอ่อยกขึ้นใส่ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าเดินทาง ใส่ที่เก็บของได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับนี่ครับสวยๆเลยครับรูปทรง คันใหญ่มากครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ มีแค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียวเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ สี่ จุดนะครับ Toyota Majesty นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ กระจกแท้เดิมนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี นะครับ สวยๆเลยนะครับ หนึ่งล้านนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เปิดมาดูฝั่งด้านคนขับนะครับ กระจกนี่ครับ ปรับองศาพับไฟฟ้านะครับ ปรับองศาพับไฟฟ้า ดูไมล์ครับ สามหมื่นหกพัน ครับ สามหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ เนี่ยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังสีเบจนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้าง warranty หนึ่งปีนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ เอาไว้ส่งผู้โดยสาร วี ไอ พี นะครับ สนามบินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินสนามกอล์ฟ รายได้ดีแน่นอนนะผมว่านะ นี่นะครับ ผมพามาดูนะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับ ห้องเครื่องนะครับ มาเช็คห้องเครื่องกันหน่อยครับ ดูตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตคานนะครับ เนี่ยน็อตคานนะครับ สวยๆเลยใหม่กริบเลยนะครับ สภาพยังเนียนกริบอยู่เลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ รับประกัน warranty หนึ่งปีนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อผม add ไลน์ผมได้เลยนะครับ ติดต่อโทรหาผมได้เลยนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ใครถูกใจรถคันไหนนะครับ อยากออกรถนะครับ กลับบ้านนะครับ ต่างจังหวัดปีใหม่นะครับ รถเก๋งรถกระบะรถตู้เรามีหมดนะครับ น็อตฝากระโปรงครับซ้ายขวานะครับ โครงหน้าหน้านะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีนะครับ ห้องเครื่องนะครับยังแห้งๆเลยครับ ฝากระโปรงนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้นะครับที่ธออโต้นะครับ มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับ นี่ครับ add ไลน์มาหาผมได้เลยนะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทั้งคลิปเลยนะครับ นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ Toyota นะครับ Majesty นะครับ สองจุดแปด Standard นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมไจ๋ธอร์ออโต้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ